สวัสดีครับ อยู่กับผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีแทกิล ยอดพยัคฆ์นักล่า ใน EP ที่ 8 ถึง EP ที่ 10 ครับ และก่อนที่จะไปฟังสปอยกันนะครับ1ไลค์1แชร์ของท่าน จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยครับ ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ พระเอกครับพาโซวากลับมา และถามว่าม้าและเงินหายไปไหนหมด เธอก็บอกว่าเอาไปซื้อข้าวแล้วก็เหล้าหมดแล้วครับทำให้พวกพระเอกเนี่ยไม่พอใจมากๆนะครับ และก็ด่าโซวาไป โซวาเธอก็พูดตัดพ้อต่างๆ พร้อมกับร้องไห้นะครับ พระเอกจึงบอกว่าพอได้แล้ว แล้วก็ไล่เธอไปครับ โซวานะครับจึงแยกกับพวกพระเอกตรงนั้น
말귀 못 알아듣는 년아! 설레발 치지 말고 그냥 가.
หลังจากไม่มีเงินเนี่ยพระเอกก็บอกเพื่อนๆนะครับให้แยกกันไปหามาคนละ30เนียงครับ ฝั่งแทฮานะครับเขาพานางเอกมาพักที่บ้านของเพื่อนเขา ซึ่งคืออดีตคุณนางนามว่าชิน ซึ่งเขาเรียกว่าแม่ทัพชินละกันครับ ซึ่งคืออดีตเจ้านายของชอนวุงนะครับที่ตอนนี้ไม่ได้รับราชการแล้ว นางเอกฟื้นขึ้นครับ เธอไม่เห็นก้อนหินที่พระเอกมอบให้ เธอก็ตกใจ นางเอกนึกถึงอดีตที่เคยอยู่กับพระเอก ในตอนที่พวกเขานั้นแอบคบกันลับๆ พระเอกตอนนั้นครับก็บอกว่าเขาเกลียดมันที่สุด เวลาที่ต้องเห็นนางเอกหนาว หรือว่าต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่นานครับชอนวุงที่ตามล่าแทฮาก็บุกมาถึงบ้านของแม่ทัพชิน แม่ทัพชินนะครับบอกให้แทฮาพานางเอกหนีไป เดี๋ยวจะถ่วงเวลาให้ แทฮาก็พานางเอกหนีไปครับ ชอนบุงมาถึงแม่ทัพชินก็ทักทายเล็กน้อย ชอนบุงจะบุกเข้าไปในเรือน แม่ทัพชินขวางไว้ พวกเขานั้นก็สู้กัน การสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ว่าสุดท้ายนะครับชอนวุงเนี่ยแทงดาบเข้าหน้าท้องแม่ทัพ แล้วก็เอาชนะไปได้ ขณะที่แทฮาครับพานางเอกแอบหนีออกมานั้น ก็มีลูกน้องแบ็คโฮแอบตามสอดแนมอยู่ ตัดมาที่เรือนของซองวอนครับพี่ชายของนางเอก แบ็คโฮนะครับก็มารายงานซองวอนว่าตอนนี้นางเอกอยู่กับซองแทฮาครับพวกเขาแต่งงานกันแล้ว และบอกว่าแทฮานั้นคืออดีตเจ้ากรม แต่ทว่าโดนใส่ร้ายว่าขโมยเสบียงหลวงจึงถูกปลดเป็นทาสซึ่งตอนนี้ได้หนีออกมาซองวอนไม่พอใจมากครับที่นางเอกอยู่กับแทฮาที่เป็นทาสหนีแบ็คโฮบอกว่ามีคนไล่ล่าตามนางเอกอีก ซึ่งคือนักฆ่าหญิงจากราชวงศ์หมิง แล้วก็นักล่าทาสลีแทกีซองวอนได้ยินชื่อของลีแทกีนะครับเขาก็รู้ทันทีว่าคือพระเอกที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นทาสรับใช้ในครอบครัวพระเอก และก็ได้ทำร้ายพระเอก เผาบ้านจนครอบครัวพระเอกนั้นตายจนหมด พระเอกนะครับรอดมาได้คนเดียวซองวอนเนี่ยจึงสั่งให้แบ็คโฮไปฆ่าพระเอกซะแบ็คโฮรับคำสั่ง พวกพระเอกก็แยกกันหาเงินครับโดยการที่โชว์ป้ายบอกว่ามาจากทางการขอดูป้ายผ่านทางของใครต่อใคร ซึ่งถ้าใครไม่มีป้ายเนี่ยก็จะเก็บค่าปรับนะครับ ซึ่งตอนนั้นครับโซวาก็อยู่ที่ตลาดนั้นด้วย โซวานะครับเธอบังเอิญเจอนายเก่า จึงโดนนายจับตัวไป โซวานะครับเห็นพระเอก โซวาขอให้พระเอกช่วย แต่พระเอกเนี่ยไม่ช่วยครับ พอโซวากลับไปนะครับ เธอก็ต้องจำใจกลับไปทำงานเดิมๆของเธอ พระเอกนั้นไปเข้าร่วมงานนั้น โซวาแสดงเนี่ยก็วนมาถึงพระเอก พอเธอเห็นหน้าพระเอกเนี่ยน้ำตาเธอก็ไหลออกมา แล้วก็เข้ากอดพระเอก พระเอกนะครับได้ซื้อตัวเธอมาจากนายหญิงของเธอ แต่ว่าเขานั้นจ่ายเงินไม่ครบ นายหญิงจึงสั่งให้ลูกน้องจัดการพระเอก แต่พระเอกก็จัดการได้สบายๆเรียบ แล้วก็พาโซวากลับมา วังซอนนะครับที่รอพระเอกอยู่กับแม่ทัพแชร์วังซอนนั้นหาเงินได้เยอะมากเลยครับมันก็ถามแม่ทัพแชร์ว่าท่านหาได้เท่าไหร่แม่ทัพแชร์ได้มานิดเดียวนะครับวังซอนเนี่ยก็ขิงใส่ไปท่านหาได้แค่นี้เองหรือไม่นานนะครับพระเอกก็พาโซวากลับมาครับพวกวังซอนและแม่ทัพแชร์เห็นก็งงว่าพากลับมาทำไมแต่โซวาบอกว่าข้าจะไม่สร้างปัญหาอีกแล้วข้าจะทำทุกอย่างทั้งหุงข้าวทำอาหาร แล้วพวกเขานะครับก็เดินทางต่อเย็นวันนั้นครับโซวาหุงข้าวนะครับซึ่งคือครั้งแรกของเธอข้าวก็ไหม้จนหมดเลยครับวังซอนก็โวยใส่ไปหนึ่งช็อตแทฮานะครับนอนพักอยู่กับนางเอกแทฮาถามว่าพรุ่งนี้จะไปเชจูเขาชวนนางเอกไปด้วยนางเอกกลัวครับว่าตัวเองนั้นจะเป็นภาระขวางงานของแทฮาแทฮาก็เล่าว่าตอนลูกเมียเขาตายนั้นเขาตั้งใจที่จะไม่ผูกพันกับใครอีกแต่ทว่าก็สาบานเช่นกันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่ชะตานำพามาให้เจอระหว่างที่พวกเขาคุยกันนะครับโดยที่มีผ้ากั้นอยู่ผ้าก็ตกลงมาพวกเขานั้นสบตากันความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเริ่มลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆครับแม่ทัพแชร์นะครับถกกับพระเอกเรื่องแทฮาผู้คนนั้นคิดว่าแทฮาต้องไปที่เชจูแน่แม่ทัพแชร์บอกว่าพวกเราจะตามไปที่เชจูไม่ได้เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปที่นั่นคือที่อำนาจหลายฝ่ายมารวมกันนักล่าทาสอย่างพวกเขานั้นไปที่นั่นก็มีแต่จะโดนยำเละพระเอกก็บอกว่าต้องจับแทฮาให้ได้ก่อนที่เขานั้นจะไปถึงเชจูพระเอกคาดการณ์นะครับว่าแทฮาเนี่ยต้องลงเรือไปที่วันโดแน่ๆครับรุ่งเช้านะครับแทฮาก็มาเช่าเรือกับลุงคนหนึ่งเพื่อจะไปที่วันโดซึ่งพวกชอนวุงเนี่ยก็มาหาเช่าเรือเช่นกันไม่นานนะครับพระเอกก็ตามมาแล้วก็มาหาเช่าเรือเช่นกันพระเอกเนี่ยเจอลุงคนที่แทฮามาขอเช่าเรือนะครับก็ถามว่าก่อนหน้านี้มีคนมาเช่าเรือไหมลุงคนนั้นเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่บอกครับพระเอกก็โชว์ป้ายว่ามาจากทางการลุงก็รีบบอกทันทีโดยบอกว่ามีมาก่อนหน้านี้พวกเขานั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนพวกพระเอกก็รีบวิ่งไปที่ท่าเรือครับแทฮาที่กำลังจะพานางเอกไปขึ้นเรือนะครับนักฆ่าหญิงที่ตามนางเอกมาตลอดเธอปลอมตัวครับเดินผ่านพวกแทฮาพอพวกแทฮาเผลอเธอก็แทงมีดใส่นางเอกแต่แทฮาก็หยุดเธอไว้ทันครับแทฮาสู้กับเธอแทฮาโดนเธอทำผ้ามัดหัวหลุดผ้าของแทฮาที่มัดบริเวณหน้าผากมาตลอดได้หลุดออกซึ่งที่หน้าผากของแทฮานะครับมีรอยสักที่เขียนว่าทาสนางเอกเห็นก็ตกใจเพราะว่าแทฮาเคยบอกว่าเขาไม่ใช่ทาสแทฮาสู้กับมือสังหารต่อมือสังหารยิงตายโดยมีดของเธอเองพระเอกที่กำลังจะวิ่งไปหาแทฮานะครับก็โดนพวกแบ็คโฮเนี่ยมาดักไว้ก่อนแบ็คโฮเข้าโจมตีพระเอกหวังที่จะปลิดชีพ แบ็คโฮถามว่าเจ้าคือลีแทกีใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าไม่รู้จักชื่อนั้นแบ็คโฮนะครับจึงโชว์รูปนางเอกและถามว่ารู้จักเธอไหมพระเอกก็นิ่งครับแล้วก็คิดในใจว่า เจ้านี่ทำไมถึงตามหานางเอกแบ็คโฮนะครับตัดรูปนางเอกทิ้งและจะเข้าโจมตีพระเอกพระเอกใจลอยอยู่แต่ถ้าว่าอยู่ๆก็มีหอกลอยมาเสียบเข้ากลางหลังแบ็คโฮเต็มๆครับหอกทะลุลำตัวแบ็คโฮแบ็คโฮสิ้นใจคาที่ซึ่งคือหอกของแม่ทัพแชร์นะครับพระเอกที่อยู่ในภวังค์ก็จับคอเสื้อแบ็คโฮที่ตายไปแล้วและถามว่าเจ้ารู้จักอึนยอนได้ยังไงใครส่งเจ้ามาฝั่งแทฮานะครับก็ออกเรือไปกับนางเอกพระเอกค้นตัวแบ็คโฮเพื่อจะหาว่าใครส่งเจ้ามาซึ่งก็เจอไม้พร้อมชื่อบอกว่าแบ็คโฮแห่งโมโกโยโจพระเอกบอกว่าถ้าไปที่นั่นอาจจะเจออึนยอนเขาก็รีบไปขึ้นม้าแล้วตรงไปที่บ้านของแบ็คโฮทันทีครับชอนวุงนะครับสั่งให้ลูกน้องจีโฮเอาจดหมายไปส่งให้กับยองชิกในจดหมายนะครับก็ใจความว่าชอนวุงนั้นได้ฆ่าเสนาบดีอิมยังโฮและก็แม่ทัพชินแล้ว ยองชิกก็ยิ้มด้วยความพอใจยองชิกนะครับได้จัดอาหารชั้นดีให้พวกลูกน้องจีโฮที่มาส่งข่าวพวกนั้นก็กินด้วยความอร่อยแต่ทว่าอาหารเหล่านั้นมียาพิษพวกนั้นก็สิ้นชีพไปครับแทฮาอยู่ที่เรือนะครับกับนางเอกนางเอกถามว่าเราจะไปเชจูด้วยเรือลำนี้หรือแทฮาก็บอกว่าสักพักจะถึงทะเลเราจะเปลี่ยนเป็นเรือใหญ่นางเอกถามต่อนะครับด้วยความสงสัยท่านมาเป็นทาสได้ยังไงแทฮาตอบทันทีครับว่าเขาไม่ใช่ทาสนางเอกไม่สบอารมณ์เธอบอกว่าท่านเป็นทาสแต่ไม่ใช่ทาสท่านโดนไล่ล่าแต่ไม่ได้หลบหนีแทฮาจึงอธิบายนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเจ้ากรมเขาโดนพวกยองชิกใส่ร้ายว่าขโมยเสบียงหลวงพวกยองชิกบอกให้สารภาพออกมาแต่แทฮานั้นถึงตายก็ไม่ยอมสารภาพอิมยังโฮไปหาแทฮาและบอกให้ยอมสารภาพเพื่อรักษาชีวิตไว้ยังโฮบอกว่ารัชทายาทได้ทิ้งจดหมายไว้ให้กับแทฮาอิมยังโฮขอร้องให้แทฮายอมสารภาพและร้องขอชีวิตนั่นคือคำขอสุดท้ายของอิมยังโฮแทฮานะครับจึงยอมทำตามทำให้ได้ลดโทษจากการถูกประหารเนี่ยเหลือเพียงแค่เป็นทาสนั่นเองครับนางเอกถามว่าท่านจะล้างมลทินหรือจึงได้หนีออกมาแทฮาบอกว่ายังมีสิ่งที่สำคัญกว่าการปลดจากการเป็นทาสนางเอกนะครับด้วยการที่เคยเป็นทาสมาก่อนเนี่ยย่อมรู้ดีว่าการเป็นทาสมันเป็นยังไงครับก็บอกว่ายังจะมีอะไรสำคัญกว่านั้นอีกหรือไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการเป็นทาสอีกแล้วพระเอกที่ขี่ม้าออกมานะครับโซวาก็อยู่ด้วยเขากำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของแบ็คโฮพระเอกสันนิษฐานว่าซองวอนพี่ชายของนางเอกเป็นคนที่บอกแบ็คโฮมาสังหารตัวเองครับพอพระเอกมาถึงหมู่บ้านของแบ็คโฮพระเอกบอกให้โซวาไปถามคนแถวนี้ว่าบ้านของแบ็คโฮอยู่หลังไหนเพราะว่าถ้าเขาไปถามเองเนี่ยคงเป็นข่าวไปทั่วครับโซวาก็ไปทำตามตัดมาที่เกาะเชจูฮันซัมนะครับได้รับสารในสารบอกว่ามีนักฆ่ากำลังจะมาฆ่าองค์ชายฮันซัมจึงจัดการฆ่าทหารที่นั่นและก็รีบพาองค์ชายออกมาพิวซุนนะครับที่ดูแลองค์ชายก็ตกใจและวิ่งตามฮันซัมไปเธอยังไม่รู้ว่าฮันซัมกำลังจะทำอะไรโซวาที่ไปถามชาวบ้านมานะครับก็บอกพระเอกชาวบ้านบอกให้ไปหาที่บ้านของชนชั้นดีที่ชื่อว่าซองวอนพวกแทฮามาถึงเชจูครับก็ไม่เห็นใครมีแต่ศพทหารที่นอนกองอยู่แทฮาไปดูสัญลักษณ์ที่ฮันซัมทิ้งไว้สัญลักษณ์บอกว่าทางเหนือแทฮานะครับที่กำลังจะออกไปแต่ทหารก็บุกมาล้อมไว้พวกทหารเห็นศพทหารกองอยู่ก็ถามว่า นี่ฝีมือเจ้าหรือ พระเอกมาถึงบ้านของซองวอนครับ ซองวอนยืนรอแบ็คโฮอยู่ พระเอกก็ทักส่งๆไปว่า นี่ใช่บ้านของแบ็คโฮไหม ซองวอนหันมาครับ เห็นพระเอกก็ตกใจ ขวัญผวา พระเอกนะครับก็มองซองวอนแบบคนเป็นนายเก่า มองคนเป็นทาส แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมายังอดีตครับ ที่พวกเขานั้นมีเรื่องราวต่อกัน ซองวอนได้เผาบ้านพระเอก แล้วก็ฟันตาพระเอก พระเอกพุ่งเข้าใส่ซองวอนด้วยความโกรธ เขาจ่อมีดที่คอซองวอน ซองวอนก็ถามพระเอกว่า เจ้ามาได้ยังไง พระเอกซัดไปหนึ่งที และถามว่านางเอกอยู่ที่ไหน ซองวอนไม่ตอบครับ แถมบอกว่ายุคที่ข้าก้มหัวให้เจ้า มันผ่านไปแล้ว ฆ่าข้าเลยสิ ข้าเป็นคนฆ่าพ่อเจ้า พระเอกแค้นจัดเลยครับ แต่ก็ยังไม่ฆ่า เขาหัวเราะแบบแค้นๆ และได้กรีดตาของซองวอน ภาพตัดมาที่เชจูครับ แทฮาโดนล้อมไว้ แทฮานะครับจัดการทหารเหล่านั้น ทหารคนหนึ่งยิงธนูไปใส่นางเอก แทฮาก็เอาแขนมารับแทน ลูกธนูเนี่ยทะลุแขนของแทฮาเลยครับ ชอนวุงนะครับที่กำลังตามหาองค์ชายก็ตามรอยฮันซัมไป แทฮานะครับที่กำลังพานางเอกหนีไป นางเอกบอกว่าทำแผลก่อนเถอะ ผู้คนนั้นจึงนั่งทำแผลกัน โซวาที่รอพระเอกอยู่ เธอเห็นว่าพระเอกไปนานเกินไปแล้วครับ เธอเลยจะไปหาพระเอกที่จ่อมีดที่ซองวอน ไม่นานนะครับผู้ลูกน้องของซองวอนสองคนเนี่ยก็เข้ามา พร้อมกับจ่อมีดที่โซวา พวกนั้นบอกให้พระเอกปล่อยซองวอนซะ ไม่งั้นโซวาตาย พระเอกก็ซัดซองวอนไปหนึ่งที ก่อนที่จะเดินช้าๆไปหาพวกนั้น พวกนั้นก็บอกว่าอย่าเข้ามานะ ไม่งั้นเธอตาย พระเอกเดินเข้าไปไม่หยุดครับ โซวาเองก็บอกพระเอกว่า อย่าเข้ามานะ เดี๋ยวมันฆ่าข้า พระเอกยังเดินช้าๆเข้าไปอยู่ ลูกน้องซองวันนะครับจึงวางโซวาเข้าสู้กับพระเอก พระเอกจัดการสองคนนั้นได้ โซวาก็มากอดพระเอกด้วยความกลัวและก็ร้องไห้ ซองวันลุกขึ้นครับและบอกพระเอกว่าเจ้าอยากรู้เหตุผลไหมที่ข้าสังหารพ่อเจ้า พระเอกบอกไม่ต้องมาแก้ตัวให้เสียเวลา ซองวันนะครับก็บอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่เจ้าก่อ เจ้ามันผู้ดีจอมปลอม แล้วภาพนะครับก็ตัดมาตอนที่พระเอกคุกเข่ากับนางเอก โดยมีพ่อพระเอกและก็ซองวันอยู่ตรงนั้น พระเอกบอกกับพ่อว่า ยังไงก็จะรักกับนางเอกจะรับนางเป็นภรรยา พ่อพระเอกโกรธมากเลยครับ ซองวันที่อยู่ตรงนั้นเข้าไปขอโทษพ่อพระเอกบอกให้ยกโทษให้เราด้วย ซองวันขอร้องพระเอกว่าปล่อยนางเอกไปเถอะ เดี๋ยวนางจะเดือดร้อน แต่พระเอกก็ไม่ปล่อย เหตุนั้นครับจึงทำให้นางเอกโดนทรมานอย่างหนักในวันนั้น ซองวันไปขอร้องพ่อพระเอกว่าไว้ชีวิตนางเอกด้วยเถิด และบอกว่าข้าไม่เคยปริปากสักครั้งว่าข้าเป็นลูกท่าน พระเอกได้ยินแบบนั้นนะครับก็อึ้งไปชั่วขณะ ซองวันก็บอกว่าพระเอกนั้นคือลูกพ่อเดียวกันกับเขา แต่คนละแม่ ส่วนนางเอกคือลูกแม่เดียวกัน แต่ว่าคนละพ่อ ในวันนั้นซองวันนะครับไปขอร้องพ่อพระเอก หรือว่าพ่อบังเกิดเกล้าของเขานี่แหละครับว่าไว้ชีวิตนางเอกด้วย แต่พ่อพระเอกเนี่ยกลับไม่ใยดีอะไรทั้งสิ้น จึงทำให้ซองวันแค้นมาก เขาจึงลงมือสังหารพ่อพระเอก และก็เผาบ้านพระเอกในวันนั้น ซองวันนะครับบอกพระเอกว่า วันนั้นข้าไม่ได้ฆ่าพ่อเจ้า แต่ว่าเป็นพ่อตัวเอง พระเอกก็ตะโกนด้วยความโกรธว่าหุบปากซะ
내 아버지를 죽인 걸세.
พระเอกจ่อมีดที่คอของซองวันอีกครั้ง ซองวันถามว่าเจ้ายังรักอึนยอนอยู่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็จงลืมนางเสีย นางแต่งงานกับอดีตเจ้ากรมซองแทฮาไปแล้ว พระเอกได้ยินแบบนั้นนะครับก็ตกใจมาก และบอกว่าเจ้าพูดว่ายังไงนะ ซองแทฮาหรือทำให้เขารู้ว่าผู้หญิงที่ขี่ม้ากับแทฮาวันนั้น ที่เขาปามีดใส่ คือนางเอกจริงๆครับ ซองวันบอกว่าปล่อยนางไปซะ นั่นถึงจะเรียกว่าความรัก แล้วซองวันเนี่ยก็จับมีดในมือของพระเอก แทงตัวเองจนสิ้นใจตายครับ พระเอกยังทำใจเชื่อไม่ได้นะครับ และยังตกอยู่ในภวังค์เขาก็พูดว่าทาสกับทาสเจ้าจะเลือกใครก็ได้ แต่ทำไมต้องเป็นซองแทฮา และพระเอกก็จับซองวันที่ตายไปแล้วเนี่ย แล้วก็ร้องตะโกนโวยวายด้วยความเจ็บปวด
어째야 거짓 부렁이냐!
โซวาที่ฟังมาตั้งแต่ต้นก็ร้องไห้ แล้วก็เข้าไปปลอบพระเอก ฮันซัมพาองค์ชายหนีออกมาจนถึงริมทะเลนะครับ แล้วก็คำนับองค์ชายที่เคยล่วงเกิน และบอกว่าที่ผ่านมาข้าได้รับคำสั่งมาคุ้มครององค์ชาย ฮันซัมเล่าถึงอดีต ในตอนที่เขาทรยศแทฮา แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคำสั่งของแทฮานะครับที่ให้ฮันซัมทำอย่างนั้น เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่รอด แล้วมาคุ้มครององค์ชาย ฮันซัมและพิวซุนนะครับพาองค์ชายเดินทางต่อ ซึ่งตอนนั้นชอนวงก็แกะรอยตามมาติดๆ ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังเดินอยู่ที่ทุ่งหญ้า ก็มีหอกลอยมาครับเข้ากลางหลังพิวซุนเต็มๆ ซึ่งคือฝีมือของชอนวง พิวซุนที่กำลังจะสิ้นใจในไม่ช้านะครับ บอกให้ฮันซัมรีบพาองค์ชายหนีไป ฮันซัมเนี่ยจึงต้องจำใจรีบพาองค์ชายหนีไปครับ ทั้งที่ใจอยากจะช่วย ระหว่างนั้นนะครับพวกแทฮาและก็นางเอกก็กำลังเดินทางไปที่พวกเขานัดกันไว้กับฮันซัม ชอนวงเนี่ยไล่ล่าฮันซัมจนทันครับ และพวกเขาก็สู้กัน แทฮาที่เดินเร็วมากนะครับจนนางเอกหายใจไม่ทัน แทฮาจึงบอกให้นางเอกรอที่นี่ก่อน เพราะว่าเขานั้นต้องรีบไปครับ นางเอกนั่งพักบนเนินเขา แทฮารีบไปหาฮันซัม ฮันซัมที่ปะมือกับชอนวุงอยู่ ฮันซัมเนี่ยซึ่งได้แผลพอสมควรนะครับ ชอนวุงแทงไปที่องค์ชาย ฮันซัมใช้มือจับคมดาบไว้ ชอนวุงกำลังที่จะปลิดชีพฮันซัม แทฮาตะโกนมาแต่ไกล พอมาถึงก็หยิบดาบ แล้วเข้าปะมือกับชอนวุง พวกเขาสู้กันอย่างดุเดือด นางเอกพอหายเหนื่อย ก็ลุกขึ้นเดินตามแทฮาไปอย่างช้าๆ เธอเจอดาบของแทฮา ซึ่งแทฮาเนี่ยเคยบอกไว้ว่านักรบที่ทิ้งดาบไว้ หมายความว่าเขาจะกลับมาอีก นางเอกก็จับดาบแทฮา แล้วก็นั่งพักตรงนั้นครับ ท่ามกลางวิวที่เนินเขาริมทะเล แทฮายังสู้อยู่กับชอนวุงอย่างดุเดือด ฮันซัมกำลังจะพาองค์ชายไปขึ้นแพ แทฮานะครับเอาชนะชอนวุงไปได้ ชอนวุงล้มลง แทฮาก็รีบไปหาฮันซัม ชอนวุงที่แทบจะลุกไม่ขึ้นเนี่ยก็บอกว่าเจ้าจะไปไหน เรายังสู้กันไม่จบ แทฮาก็บอกฮันซัมให้รอสักครู่ เขาต้องกลับไปรับนางเอก ฮันซัมไม่สบอารมณ์ครับ อยากให้รีบลงแพไปด้วยกันตอนนี้เลย แทฮาจึงบอกว่าถ้าข้าไปไม่ทันให้ออกแพเลย แทฮารีบกลับไปหานางเอกที่รออยู่บนเนินเขาท่ามกลางวิวอันงดงาม ทางฝั่งของพระเอกนะครับที่เดินเหมือนคนจิตไม่อยู่กับร่าง โซวาที่เดินตามหลังก็พยายามทำให้พระเอกร่าเริง ภาพก็ตัดไปมาครับระหว่างพระเอกกับโซวาและนางเอกกับแทฮา พระเอกไม่สนใจโซวาแม้แต่นิดเดียวครับ ยังเดินเหมือนคนไร้จุดหมายไปเรื่อยๆ โซวาจึงบอกพระเอกว่าอยู่กับข้าเถอะพี่ มีคนสนุกสนุกอยู่ด้วย ดีกว่ามีคนสวยอยู่ใกล้ แล้วเธอก็น้ำตาซึมครับ พระเอกยังคงใจลอยอยู่ ไม่สนใจ และเขาเนี่ยก็เห็นภาพของนางเอกอยู่ตรงหน้าครับ เป็นภาพของนางเอกที่เดินจากเขาไป ภาพตัดมาที่เนินเขานะครับ แทฮามาถึงที่นางเอกอยู่ ท่านรอข้าอยู่หรือ แทฮาพูด นางเอกก็บอกว่า ท่านทิ้งดาบไว้ แล้วพวกเขาสองคนก็จูบกันครับ ท่ามกลางวิวภูเขา แล้วก็ท้องทะเล พระเอกเห็นนางเอกเดินจากไป ก็น้ำตาไหลออกมา โซวาเองก็เศร้าไม่แพ้กันครับ ที่พระเอกนั้นไม่แม้จะสนใจ และนี่คือ EP ที่8ถึง10 ครับ พระเอกที่ตามหานางเอกมานาน กลับรู้ว่านางเอกแต่งงานไปแล้ว นางเอกก็ยังไม่รู้ว่าพระเอกนั้นยังมีชีวิตอยู่ โซวาที่หลงรักพระเอกก็ต้องมาทนเจ็บปวดหัวใจ ที่พระเอกนั้นไม่แม้จะเหลียวมอง เพราะว่าในใจเขานั้นมีแค่นางเอกเพียงผู้เดียว แล้วเรื่องราวของพวกเขานั้นจะเป็นยังไง ต้องรอคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ที่ดูแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรก ดูแล้วตรงจริตก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องที่จะลงให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องครับ ผม MangoMan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ